โลกของเราหมุนเร็วขึ้นทุกวัน การศึกษาก็หมุนเร็วขึ้นตามไปเช่นกัน เร็วทั้งด้านวิชาการ เร็วทั้งด้านเทคโนโลยี และเต็มไปด้วยการแข่งขัน ผู้ปกครองทั้งหลายต่างก็ทุ่มเททรัพย์สินเงินทองเป็นจำนวนมากมาย เพื่อให้ลูกหลานของตนเองได้เข้าเรียนในสถานศึกษาที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะเสียค่าใช้จ่ายมากเท่าใด นี่ยังไม่นับค่าติวเตอร์กวดวิชา ต่างจากผู้ปกครองที่มีสถานภาพทางการเงินไม่ค่อยดี ลูกๆจึงไม่อยู่ในสถานะที่จะแข่งขันได้ ส่วนเรื่องคุณธรรม จริยธรรม ความประพฤติ เราไม่มุ่งเน้นกันอีกต่อไป เมื่อค่านิยมคือการใช้เงินซื้อความสำเร็จ ปัญหาทางสังคมจึงตามมา เมื่อเด็กๆต่างพากันวิ่งไปข้างหน้าหาความสำเร็จ แต่ปราศจากคุณธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เราจึงอาจได้คุณหมอที่ขาดเมตตาธรรมดูหมิ่นผู้ป่วย หรือได้ข้าราชการที่ทุจริต กลายเป็นปัญหาระดับประเทศที่ยากต่อการแก้ไข แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังไปครับ ผมมีโรงเรียนต้นแบบคุณธรรม อย่างแท้จริง ซึ่งอาจจะเป็นเพียงหนึ่งเดียวของประเทศไทย หรือของโลกก็ว่าได้ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ พ.ศ. 2520 หลวงพ่อฤาษีได้จัดตั้งศูนย์สงเคราะห์ผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานทุนทรัพย์ดำเนินการเริ่มแรก 100,000 บาท เพื่อสงเคราะห์แก่ประชาชนและตำรวจทหารที่อยู่ตามจุดต่างๆทั่วประเทศ ต่อมาหลวงพ่อเล็งเห็นว่าการจะสงเคราะห์ประชาชนให้มีการพัฒนาอย่างมั่นคง ต้องส่งเสริมด้านการศึกษา ท่านจึงดำริตั้งโรงเรียนมัธยมขึ้นในปีพ.ศ. 2528 และใช้ชื่อที่ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นสามัญที่พระสุธรรมยานเถระ เป็นชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยา ตั้งอยู่ในเขตธรณีสงฆ์ของวัดท่าซุง บนเนื้อที่ 14 ไร่ หลวงพ่อได้ให้คำขวัญประจำโรงเรียนว่า ประพฤติตนดีมีความสุข และได้วางกฎระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆสำหรับครูและนักเรียน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออบรมสั่งสอนให้เยาวชนของชาติเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม โดยยึดคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นแนวปฏิบัติ กฎระเบียบและข้อปฏิบัติที่หลวงพ่อได้วางไว้ ถือว่าเป็นกฎเหล็กห้ามมิให้ละเมิด เช่นการรักษาศีลห้าและกรรมบท10 กรรมบททางกายมี3ข้อคือ 1. ไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักทรัพย์ 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม กรรมบททางวาจามี4ข้อคือ ข้อ 5 ไม่พูดปด ข้อ 6 ไม่พูดคำหยาบ ข้อ 7 ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกร้าวกัน ไม่พูดนินทา ข้อ 8 ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล กรรมบททางใจมี3ข้อคือ ข้อ 9 ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ข้อ 10 ไม่คิดจองล้างจองผลาญใคร ไม่พยาบาทใคร ข้อ 11 มีความเห็นถูกต้องตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อรักษากรรมบท10ได้ย่อมควบคุมทั้งกายวาจาใจไม่ให้ประพฤติชั่ว ข้อต่อมาคือการมีสังคหวัตถุ4สังคหวัตถุแปลว่าธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งการสงเคราะห์กัน หลักสังคมสงเคราะห์ซึ่งเป็นเครื่องประสานใจและเหนี่ยวรั้งใจคนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ และทำให้อยู่กันด้วยความรักความปรารถนาดีต่อกัน สังคหวัตถุมี4ประการ คือ 1. ทาน การให้ การเสียสละ การแบ่งปันเพื่อประโยชน์แก่คนอื่น ช่วยปลูกฝังให้เป็นคนไม่เห็นแก่ตัว ข้อ 2. ปิยวาจา การพูดจาด้วยความจริงใจ ไม่พูดหยาบคาย ก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เหมาะกับกาลเทศะ พูดดีต่อกัน 3. อัตถจริยา ช่วยเหลือกัน 4. สมานัตตา คือการปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลาย การทำตัวให้เข้ากันได้ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ไม่เอาเปรียบ ร่วมเผชิญ และแก้ปัญหาเพื่อประโยชน์ความสุขร่วมกัน ไม่ถือเขาถือเรา รู้จักผูกมิตรกับผู้อื่น ในยามที่ตกทุกข์ได้ยากก็ไม่ทอดทิ้ง ยังช่วยเหลือ ย่อมเกิดความสุขและความสามัคคีในหมู่คณะ นอกจากนี้หลวงพ่อยังกำหนดควบคู่กับการฝึกให้นักเรียน คุ้นเคยกับการทำสมาธิ ภาวนา โดยให้มีการสวดมนต์ ทำวัดเช้าเย็น มีการฟังธรรม และเจริญพระกรรมฐานทุกๆวัน หลวงพ่อต้องการสงเคราะห์เฉพาะคนดีจริงๆเท่านั้น เด็กๆที่จะเข้าเรียนได้จะต้องผ่านการสอบทางวิชาการ และจะต้องผ่านในการฝึกพระกรรมฐานด้วย นอกจากตัวเด็กแล้วผู้ปกครองจะต้องผ่านการสัมภาษณ์ด้วย เพื่อเป็นการยืนยันว่าทั้งผู้ปกครองและเด็กยอมรับและเข้าใจตามเงื่อนไขที่หลวงพ่อได้วางเอาไว้ โรงเรียนไม่เก็บค่าเทอมหรือค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากค่าอาหารกลางวัน แต่ก็มักจะมีผู้ใจบุญ สงเคราะห์ช่วยจ่ายในส่วนดังกล่าวให้ และเนื่องจากเป็นโรงเรียนประจำที่มีนักเรียนอยู่รวมกันหลายร้อยคน นักเรียนทุกคนจะไม่สามารถนำโทรศัพท์มือถือเข้ามาใช้ได้ภายในโรงเรียน เด็กๆจะต้องฝึกใช้ชีวิตในโรงเรียนร่วมกับเพื่อนๆที่มาจากต่างภูมิลำเนา เด็กทุกคนจึงมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน จำนวนเงินที่จะต้องใช้จ่าย ถูกกำหนดให้มีอยู่ในอัตราเดียวกัน กินอาหารเหมือนกัน และอยู่ร่วมกันเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ไม่เอาเปรียบกัน และงดติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองในระหว่างที่อยู่ในโรงเรียน เด็กจะต้องอยู่ได้ด้วยตนเอง ผู้ปกครองจะสามารถรับเด็กกลับบ้านได้เดือนละครั้งเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการฝึกอิทธิบาทสี่ ซึ่งแปลว่าฐานหรือหนทางสู่ความสำเร็จ ประกอบไปด้วยฉันทะ ใฝ่ใจรักจะทำสิ่งนั้นๆอยู่เสมอ ปรารถนาจะทำให้ได้ผลดียิ่งๆขึ้นไป วิริยะ คือการขยันหมั่นเพียร ประกอบสิ่งนั้นๆ ด้วยความพยายามเข้มแข็ง อดทน ไม่ย่อท้อ จิตตะ ตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำ และทำสิ่งนั้นด้วยความคิด เอาจิตฝักใฝ่ ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอย วิมังสา หมั่นใช้ปัญญา พิจารณาใคร่ครวญ ตรวจหาเหตุผล มีการวางแผน วัดผล ค้นคิด แก้ไขปรับปรุง การทำความดี คือการพยายามรักษาศีลไม่ให้บกพร่อง เป็นเรื่องที่ต้องฝืนใจ แต่การทำความชั่วคือการละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง นั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายกว่า การที่เด็กๆจะควบคุมจิตใจให้อยู่ในศีลห้าและกรรมบถ10นั้น ว่ายากแล้ว แต่การมีสังคหวัตถุสี่ประจำใจ คือการอยู่ร่วมกันในสังคม ด้วยความเสียสละ แบ่งปัน ไม่เห็นแก่ตัว การพูดดีต่อกัน การช่วยเหลือกัน ความสามัคคีในหมู่คณะ นั้นจะยิ่งช่วยเสริมให้เด็ก รู้จักอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข สุดท้ายคือการมีอิทธิบาทสี่ ซึ่งเป็นฐานหรือหนทางสู่ความสำเร็จ เด็กจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในภายภาคหน้าได้มากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับการทรงตัวของอิทธิบาทสี่ ถ้าอิทธิบาทสี่ทรงตัวได้สูง ความสำเร็จย่อมเกิดผลสูงตามที่ได้ตั้งเจตนาไว้ เด็กๆที่สามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้จนจบหลักสูตร พวกเขาจะเติบโตขึ้นเป็นประชากรที่มีคุณภาพ และมีคุณธรรมจริยธรรม สมตามจุดมุ่งหมายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทุกๆพระองค์ นับตั้งแต่สมเด็จองค์ประถมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธสิขีทศพล พระปัจเจกพุทธเจ้า หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษี ขออำนาจบุญบารมีธรรมของทุกๆพระองค์ โปรดสงเคราะห์ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านเทอญ